สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านกับผมนายรังสรรค์สุทธิศักดิ์ไพบูลย์ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์คณะครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อายุราชการ หก ปี ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เป็นรายวิชาพื้นฐานและงานไฟฟ้าเบื้องต้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสาม ห้องกอไก่ เป็นรายวิชาเพิ่มเติม สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพโรงเรียนสวนธรรมพิทักษ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นครราชสีมา สำหรับบริบทโรงเรียนสวนธรรมพิทักษ์ตั้งอยู่ที่ แปดสิบสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนสวนธรรมพิทักษ์เป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษ ความพร้อมของนักเรียน พื้นฐานของครอบครัว และฐานะทางเศรษฐกิจของนักเรียน นักเรียนของโรงเรียนมาจากครอบครัวที่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจและสังคมที่หลากหลาย มีทั้งกลุ่มที่มีความพร้อมสูง นักเรียนบางส่วนมาจากครอบครัวที่มีฐานะดี และให้ความสำคัญกับการศึกษา มีการสนับสนุนด้านการเรียนพิเศษ หรือกิจกรรมเสริมทักษะอย่างต่อเนื่อง กลุ่มฐานะปานกลางเป็นกลุ่มใหญ่ของโรงเรียน โดย ผู้ปกครองมีรายได้เพียงพอสำหรับการสนับสนุนการเรียนของนักเรียน และกลุ่มที่มี กลุ่มที่บางครอบครัวมีข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจและสังคม วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ จากการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชางานไฟฟ้าเบื้องต้น รหัสวิชางสามศูนย์สองสองเจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบสาม ห้องกอไก่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าและการเดินสายไฟบนแผงสาธิต พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดความมั่นใจ และขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้าเบื้องต้น ซึ่งอาจจะเกิดจากการไม่เคยเรียนมาก่อน หรือไม่เคยปฏิบัติในการต่อวงจรไฟฟ้ามาก่อนทำให้นักเรียนขาดความมั่นใจและไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อน จากการสังเกตพบว่าผู้เรียนมักสับสนในการต่อวงจรไฟฟ้า และไม่มั่นใจในการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่าง จึงส่งผลให้ไม่สามารถต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เพราะกลัวอันตรายที่เกิดจากการต่อวงจรไฟฟ้าผิดวิธี หรือเกิดการชำรุดเสียหายจากวัสดุอุปกรณ์ได้ นอกจากนี้อีกทั้งผู้เรียนยังขาดโอกาสในการฝึกฝนหรือทำซ้ำซ้ำสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนไม่สามารถอธิบายการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างที่ถูกต้องและปลอดภัยได้ และไม่สามารถต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่าง ให้สำเร็จตามโจทย์ที่กำหนดให้ได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับการ ส่งผลโดยตรงกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชางานไฟฟ้าเบื้องต้น กับผมจึงได้ออกแบบ การจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning คือผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง หรือใช้ Learning by Doing เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนจดจำและสามารถทำตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้มีความสนุกสนานและผ่อนคลาย และปฏิบัติงานการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยตามโจทย์ที่กำหนดให้ โดยมีกระบวนการขั้นตอน การวางแผนและการดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ในการจัดการเรียนการ ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน ผ่านกระบวนการ Active Learning หรือ Learning by Doing ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ มีทักษะกระบวนการประสบการณ์และมีเจตคติ ที่ดีในการทำงาน หรือหลังจากการทำงาน หรือความภาคภูมิใจของผลงาน จากการลงมือปฏิบัติงานการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างด้วยตัวเอง สามารถเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานได้ โดยมีครูผู้สอนคอยให้คำแนะนำคอยชี้นำคอยชี้แนะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุด และสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียน ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนมีผ่านระบบสื่อการสอน เช่น YouTube และ PowerPoint ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและปลอดภัย ผลสำเร็จที่เกิดขึ้น ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ จากการที่กระผมได้พัฒนาและแก้ปัญหาการเรียน ในงานไฟฟ้าเบื้องต้น เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าและการเดินสายไฟบนแผงสาธิต ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านสื่อ PowerPoint และคลิปวิดีโอใน YouTube โดยครูผู้สอนได้จัดทำขึ้นในรายวิชางานไฟฟ้าเบื้องต้น รหัสวิชางสามศูนย์สองสองเจ็ดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสามห้องกอไก่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าและการเดินสายไฟบนแผงสาธิต ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์แก่ผู้เรียนและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โดยผู้เรียนสามารถอธิบายและปฏิบัติงานการต่อวงจรไฟฟ้าและการเดินสายไฟบนแผงสาธิตได้ ซึ่งนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพที่ดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในด้านความรู้ความเข้าใจมีทักษะกระบวนการและประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ในการปฏิบัติงานด้วยตัวเอง และนักเรียนสามารถต่อยอดความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพในอนาคตได้ ซึ่งนักเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพดีขึ้น คิดเป็นร้อยละ เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และด้านคุณภาพ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นักเรียนผ่านเกณฑ์ทุกคน ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ ที่พบ หนึ่ง นักเรียนบางคนทำชิ้นงานออกมาได้ไม่ดีพอหรือยังไม่เรียบร้อยสวยงามแต่สามารถต่อวงจรได้ถูกต้องและปลอดภัย สอง เวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงานนักเรียนปฏิบัติงานได้ไม่เท่าเทียมกันตามบริบทของนักเรียนแต่ละคนซึ่งมีความรู้ความมั่นใจไม่เท่ากันมีการทำงานเสร็จช้าเสร็จเร็วแต่ผลสำเร็จของงานดีเยี่ยมทุกคน ข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไขหนึ่งให้นักเรียนกลับไปทบทวนและฝึกทำบ่อยๆเพื่อให้เกิดความเคยชินและทำให้ชิ้นงานนั้นออกมาสวยงามและถูกต้อง สอง ความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นปัจจัยสำคัญที่ครูผู้สอนต้องสร้างองค์ความรู้ให้มีความมั่นใจในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยการปฏิบัติงานการต่อวงจรไฟฟ้าส่องสว่างไปทีละขั้นตอน และไปพร้อมกันโดยผ่านกระบวนการใช้ PowerPoint เพื่อให้เกิดความรู้และตระหนักถึงความสามารถในการปฏิบัติงานที่เท่าเทียมกันและเสร็จสำเร็จไปพร้อมกัน กับผมเชื่อว่าในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การลงมือปฏิบัติงานด้วยตัวเองหรือ Learning by Doing จะช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้นและทำให้นักเรียนกล้าแสดงออกและพัฒนาศักยภาพของตัวเองตามกรอบภาระงานที่มอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์และปลอดภัยได้รวมถึงการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและนำไปประกอบอาชีพในอนาคตสำหรับกับผมนายรังสรรค์สุทธิศักดิ์ไพบูลย์ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ครับขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการมาณโอกาสนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ